สวัสดีครับวิดีโอซีรีส์นี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึง Introduction to AmiBroker นะครับ ก็คือเป็นซีรีส์สั้นๆนะครับ Let's Hack the Night นะครับ ว่าเราจะสอน AmiBroker เนี่ย ให้คนที่ไม่เป็นเลยเนี่ย พอเข้าใจรู้จัก AmiBroker ยังไง แล้วก็จะเริ่มต้นยังไงดี นี่นะครับ ก็ AmiBroker for Everyone นะครับ เป็นซีรีส์อยู่ใน playlist นะครับ โดยที่เราเนี่ย ก่อนจะเรียนกันเนี่ย ก็ต้องมี Material กับซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ อันแรกก็คือต้องไปดาวน์โหลด AmiBroker Software ขึ้นมาก่อน ก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูไปที่ไหนนะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลด Introduction to AmiBroker by Dr. Howard Bandy นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะมีลิงก์ให้ แล้วก็มี Database Example นะครับ ก็จะอยู่ให้ในลิงก์ ก็ต้องไปจัดการพวกนี้มาให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มไปกันต่อ โดยที่ในซีรีส์นี้ Introduction to AmiBroker for Everyone เนี่ย เราก็จะแบ่ง step ง่ายๆเนี่ยตาม chapter 3 chapter 3 นะครับ ของหนังสือ Introduction to AmiBroker เราจะเน้นที่ chapter นั้นแหละ เพราะว่าเป็นตัวปูพื้นฐาน โดยที่เราจะรวมบาง question หรือบาง practice ในหนังสือเนี่ยนะฮะ ออกเป็นตามนี้นะครับ อันแรกคือ AmiBroker Introduction ก็เป็นดาวน์โหลด Set up Database แล้วก็ชี้แจงเรื่อง interface ของ AmiBroker ว่า interface มีอะไรทำงานคร่าวๆเป็นไง เปิดปิด Windows ไงคร่าวๆนะเร็วๆให้ดู เพื่อจะได้ที่ไปต่อ ต่อมาก็ AmiBroker Chart นะครับ ก็คือจะ set up chart ยังไง จะ modify chart set parameter อะไรยังไง เพื่อตอนที่เรา run backtest เนี่ย เราจะได้มาลองมาดูที่ chart ดูว่าเราจะทำการทดสอบ strategy หรือ improve strategy ยังไง เพราะฉะนั้นพอเราจบ chart เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ได้พื้นฐานแล้วว่า โอเค AmiBroker เปิดงี้นะ chart จะเพิ่มจะลดจะปรับค่าอะไรยังไง เสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ backtest ในส่วนของ backtest เนี่ยก็เป็นการทดสอบ strategy เราก็จะเขียน strategy ง่ายๆขึ้นมาอธิบายว่า AmiBroker ทำยังไง มันรู้ได้ไงว่าต้องซื้อ มันรู้ได้ไงว่าจะต้องขายนะครับ ก็คือจะเป็น comprehensive อย่างน้อยไปรันได้ลอง test ได้ รวมทั้ง set up ตัวเขาเรียกว่า analysis document เดี๋ยวถึงตัวส่วนนี้ก็จะรู้เองว่าเป็นอะไร พอเราจบที่ backtest เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเอาค่า parameter เนี่ยที่เราเขียนใน backtest เนี่ยไปทำ optimization เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วน optimization เนี่ยเราก็จะโชว์ว่าโอเค ฟังก์ชันอะไรที่เราใช้ในการทำ optimization โอเคไหมฮะ แล้วเราก็จะมีการแนะนำนิดหน่อยว่าจะ optimize ยังไงเนี่ยให้มันสมเหตุสมผล ให้มันทำแล้วอ่ะเป็นไปได้ว่าตอนไปใช้จริงเนี่ยค่าที่ได้เนี่ยใกล้เคียงกับที่เราทำ back test เมื่อสักครู่ เพราะเนี่ยเราก็ต้อง optimize ให้ดี ไม่งั้นก็จะเข้ากรณี curve fitting โอเคนะครับ พอหลังจากที่จบ optimization แล้วเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยเพื่อจะเป็นการโชว์ว่าอ้าวแล้วจะเอาไปใช้ยังไง ในส่วนเนี้ยเราก็ต้องมีการทำ exploration นะครับ exploration เนี่ยก็คือการนำ signal เนี่ยที่ได้จากตอนทำ backtest strategy เนี่ยนะครับ มาทำ exploration เราก็จะโชว์ให้ดูว่า exploration ทำยังไง เพื่อจะได้เห็นภาพตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า เริ่มต้นจากไม่รู้จัก AmiBroker เลย set up interface set up chart ถูกไหมครับ พอทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บเราก็ลองทำ back test ทำ back test เสร็จปุ๊บ ทดสอบ strategy ที่เราเขียนขึ้นมาคร่าวๆ เราก็อยากจะ optimize เพื่อให้ได้ค่าที่ดีที่สุดของ back test ที่เราทำมา พอเรา optimize เสร็จแล้วเราเชื่อใจในตัว strategy ของเราแล้วเนี่ยนะครับ เราก็นำไปใช้นำไปใช้ยังไง ก็คือใช้ exploration นี่แหละ ในการนำไปใช้ อันนี้ก็คือจุดประสงค์ของวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็คือ Introduction to AmiBroker นะครับ คอนเซ็ปต์ก็คือ AmiBroker for everyone ขอบคุณครับ